สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญนะครับ ทางรายการ Rubber Digest โดยธนเภตรา ในตอนนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของแนวทางในการแปรรูปยางพาราออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ เป็นที่รู้กันดีแล้วนะครับ ว่าตั้งแต่มนุษย์เรารู้จักการนำน้ำยางจากต้นยางพารามาใช้ประโยชน์ ตั้งแต่อดีตที่ชนพื้นเมืองในแถบอเมริกากลางและอเมริกาใต้นะครับ ได้เริ่มนำมาใช้ประดิษฐ์ เป็นภาชนะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ส่วนตัวหรือเป็นอุปกรณ์กีฬา จนเมื่อชาวยุโรปได้เดินทางไปถึงทวีปอเมริกานะครับ จึงได้รู้จักการนำน้ำยางมาผ่านกระบวนการแปรรูปต่างๆ เพื่อใช้ประโยชน์จนแพร่หลายไปทั่วโลกในทุกวันนี้นะครับ เราสามารถแบ่งยุคสมัยของการนำยางมาแปรรูปเพื่อใช้ประโยชน์ได้เป็น 2 ช่วงด้วยกันนะครับ ยุคแรกเราเรียกว่าเป็นยุคก่อนการค้นพบกระบวนการ vulcanization นะครับ ซึ่งการนำยางมาแปรรูปเพื่อใช้ประโยชน์ในยุคนี้ก็จะเป็นการนำน้ำยาง ที่อยู่ในรูปของน้ำยางสดหรือยางดิบนะครับ ที่เป็นยางแห้ง มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องการ โดยไม่ผ่านระบบการปรับปรุงคุณสมบัติของยางด้วยสารเคมีต่างๆนะครับ อย่างเช่นการใช้กำมะถันก็จะไม่มีการเอามาใช้งานนะครับในช่วงนั้น การนำยางดิบมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ในลักษณะนี้ ก็จะมีข้อเสียที่เห็นได้ชัดก็คือเมื่อเจอแสงแดดหรือความร้อนนะครับ ก็จะมีลักษณะเหนียวเหนอะหนะ พอในช่วงที่อากาศหนาวยางก็จะแข็งและก็แตกเปราะได้ง่าย ข้อเสียเหล่านี้จึงทำให้การแปรรูปยางมีปริมาณน้อยเฉพาะ ต้นยางที่มีอยู่ในธรรมชาติเท่านั้นนะครับ ซึ่งมีผลผลิตจากธรรมชาติก็เพียงพอที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้แล้ว ตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการแปรรูปยางในยุคแรก ๆ นี้ก็เช่นรองเท้ายางดิบนะครับ ขวดใส่น้ำแบบง่าย ๆนะครับ ผ้าฉาบยางกันน้ำฝน เสื้อกันฝน หรือถุงผ้าที่ฉาบยางกันน้ำเป็นต้นนะครับ ยุคสมัยของการนำ ยางดิบมาใช้งานในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เริ่มต้น ตั้งแต่เมื่อมนุษย์เรารู้จักการใช้ประโยชน์จากยาง แล้วก็สิ้นสุดลงเมื่อมีการค้นพบกระบวนการ vulcanization นะครับ โดยชาร์ลกูดเยียร์เมื่อประมาณปีคริสตศักราช 1839 นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นมาก็ก้าวเข้าสู่ยุคที่ 2 ก็คือเรียกว่าเป็นยุคหลังการค้นพบการ vulcanization ซึ่งเป็นการค้นพบโดยบังเอิญของชาร์ลกูดเยียร์ ได้ช่วยแก้ไขข้อเสียที่เคยมีนะครับ ทำให้ยางที่ได้เอามาใช้งานมีความยืดหยุ่นที่ดี ไม่เปลี่ยนแปลงสภาพได้ง่ายนะครับ เมื่อเจออุณหภูมิที่สูงเกินไป หรือเจออุณหภูมิที่ต่ำเกินไปก็ไม่มีการแตกเสียหายนะครับ ทำให้การนำยางไปแปรรูปเพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ มีมากมายขึ้น ปริมาณการใช้ยางจึงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนเกิดการขยายพื้นที่ปลูกยางไปยังพื้นที่ใหม่ๆทั่วโลกนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสืบเนื่องจากผลการค้นพบการ vulcanization ของชาร์ล กูดเยียร์เนี่ย ในระยะแรกมีอยู่ 2 ประการด้วยกันนะครับ ที่เห็นได้อย่างชัดเจนเราสังเกตได้จากอย่างแรกนะครับ การส่งออกรองเท้ายางดิบจากเมืองพาราประเทศบราซิลไปยังอเมริกานะครับ ก็ได้ลดจำนวนลงเรื่อยๆ จากที่เริ่มส่งออกครั้งแรกในปีคศ 1820 และส่งออกสูงสุดในปีคศ 1842 เป็นจำนวนถึง 462,230 คู่ ก็เริ่มลดจำนวนลงจนถึงปีคศ 1855 นะครับ หรือประมาณ 15-16 ปีหลังจากมีการค้นพบการ vulcanize ก็ไม่มีการส่งออกจาก บราซิลไปยังอเมริกาเลยนะครับ ด้านที่ 2 ก็คือสถิติการส่งออกยางของประเทศบราซิลก่อนหน้าปีคศ 1840 นะครับ ก็จะมีการส่งออกประมาณแค่ 100 ตันต่อปีเท่านั้น แต่เมื่อมีการค้นพบการ vulcanization ปริมาณการส่งออกยางของบราซิลก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ โดยในปี 1840 นี้ส่งออกเป็น 388 ตันต่อปี ปี 1850 หรือ 10 ปีต่อมาส่งออกถึง 1,467 ตันต่อปีนะครับ และอีก 10 ปีต่อมาคือคศ 1860 ก็ส่งออกถึง 2,688 ตันต่อปี นะผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการแปรรูปยางในช่วงแรกๆนะครับ จนถึงปัจจุบันที่ มีการเอาไปใช้ประโยชน์กันหลังการค้นพบ vulcanization ก็ได้แก่นะครับ มียางล้อรถ เครื่องมือทางการแพทย์ อุปกรณ์กีฬา เครื่องมือเครื่องใช้ภายในบ้านต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นกันชินตาอยู่แล้ว ในการนำยางธรรมชาติมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อใช้งานเราสามารถ แบ่งการเกี่ยวข้องออกได้เป็น 3 ส่วนใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือเป็นเรื่องของงานสวนยางพารานะครับ หรือเรียกว่าเป็นกระบวนการที่ เรียก ว่า plantation นะครับ ประกอบด้วยการปลูก การกรีด การจัดเก็บ การเก็บรักษาสภาพนะครับ การจัดส่งเข้าโรงงาน กระบวนการนำไปขายต่อนั่นเองนะครับ จากนั้น ก็จะส่งต่อไปยังกระบวนการที่2นะครับ ส่วนที่2คือ การแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ขั้นต้น หรือเรียกว่าเป็น primary product เป็นการแปรรูปยางดิบหรือน้ำยางสดนะครับ ที่ได้รับจากสวน เป็นวัตถุดิบในการแปรรูปขั้นสุดท้ายนะครับ เช่น พวกยางแผ่นรมควัน น้ำยางข้นหรือยางแท่งต่างๆนะครับ ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายหรือ secondary product หรือเรียกกันว่าเป็น finished product ก็เป็นการนำวัตถุดิบจากการแปรรูปในขั้นต้นนะครับ หรือในส่วนที่2เนี่ยมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้าย เช่น พวกยางล้อรถ ยางยืด ถุงมือแพทย์ ท่อยางเป็นต้นนะครับ การแปรรูปยางเป็นผลิตภัณฑ์ขั้นต้นจะเป็นการแปรรูปที่ใช้เทคโนโลยีไม่สูงนักนะครับ และก็มีการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวผลิตภัณฑ์ไม่มากเท่าไหร่ แตกต่างจากการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายที่จะใช้เทคโนโลยีสูงขึ้น และก็จะเพิ่มมูลค่าให้กับยางธรรมชาติค่อนข้างสูงนะครับ ในปัจจุบันการแปรรูปยางเพื่อเพิ่มมูลค่าให้ยางธรรมชาติ เป็นกับดักของอุตสาหกรรมยางในกลุ่มประเทศที่เป็นผู้ผลิตยางธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่นะครับ เช่นประเทศไทย อินโดนีเซีย หรือเวียดนาม ซึ่งการแปรรูปยางธรรมชาติส่วนใหญ่ จะอยู่ในขั้นของการแปรรูปขั้นต้นเท่านั้นนะครับ เช่นก็เป็นการแปรรูปเป็นยางแผ่นรมควัน ยางแท่งหรือน้ำยางข้น และก็ทำการส่งต่อไปเป็นวัตถุดิบ ให้กับการผลิตผลิตภัณฑ์ยางที่มีมูลค่าสูงขึ้นในกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมใหญ่ๆนะครับ เช่นส่งต่อไปยังประเทศญี่ปุ่น ไปยังประเทศจีน ไปอเมริกาหรือไปทางทวีปยุโรปนะครับ สำหรับประเทศไทยเราในช่วง 20-30 ปีที่ผ่านมาสัดส่วนการแปรรูปยางเป็นผลิตภัณฑ์ขั้นต้นนะครับ ต่อผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายจะอยู่ที่ประมาณ 85% ต่อ 15% นะครับ ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านของไทยเรานะครับ อย่างมาเลเซียมีสัดส่วนการแปรรูปยางเป็นผลิตภัณฑ์ขั้นต้น ประมาณ 15% เท่านั้นนะครับ แต่มีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายถึง 85% นะครับ สัดส่วนการแปรรูปยางธรรมชาติเช่นนี้นะครับ ก็จึงทำให้ประเทศมาเลเซียมีรายได้จากยางพารา โดยรวมสูงกว่าประเทศไทยมากเลยนะครับ ปัจจุบันภาครัฐได้พยายามเพิ่มสัดส่วนการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายให้มากขึ้น โดยกำหนดไว้ในแผนพัฒนาพื้นที่ EEC ที่ถูกบรรจุไว้ในแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับ ด้านอุตสาหกรรมเป้าหมาย เช่น อุตสาหกรรมยานยนต์ อุตสาหกรรมการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ แล้วก็อุตสาหกรรมการป้องกันประเทศเป็นต้น นอกจากนี้ดังที่เคยกล่าวมาแล้วนะครับ ว่าภาครัฐเองก็มีนโยบายที่จะลดพื้นที่การปลูกยางธรรมชาติลงให้เหลือแค่ประมาณ 18 ล้านไร่ ซึ่งก็จะทำให้ปริมาณยางธรรมชาติที่เข้าสู่ตลาดลดลง ทำให้เสถียรภาพของราคายางภายในประเทศก็จะมั่นคงขึ้นนะครับ และจะทำให้อนาคตประเทศไทยอาจจะมีปริมาณการแปรรูปยาง เป็นผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายสูงขึ้นมากกว่า 15% ดังที่เป็นมาหลายสิบปีแล้วนะครับ โดยไม่เกิดเป็น เรียกว่าดีมานเทียมดังเช่นที่ผ่านๆมานะครับ ก่อนจะจบ เรื่องของแนวทางการแปรรูปยางจะมีคำถามหนึ่งนะครับ ที่เกษตรกรชาวสวนยางมักจะถามอยู่เสมอก็คือว่า น้ำยางสดจากต้นยางที่พวกเขากรีดได้ กลุ่มเกษตรกรจะสามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายได้เลยหรือไม่ โดยไม่จำเป็นต้องนำไปขายเป็นน้ำยางสด ยางก้นถ้วยหรือยางแผ่นดิบ เช่นที่ทำกันอยู่ในปัจจุบันนะครับ สำหรับคำถามนี้รายการ Rubber Digest นะครับโดยธนเภตรา มีคำตอบเป็นแนวทางให้กับกลุ่มเกษตรกรที่สนใจการแปรรูป เพื่อเพิ่มมูลค่ายางนะครับ โดยขอย้อนกลับไปยังประวัติศาสตร์อเมริกายุคก่อนโคลัมบัสหรือก่อนปีคศ 1492 ซึ่งทางธนเภตราได้เคยเล่ามาให้ฟังแล้วนะครับว่า ชนเผ่าพื้นเมืองในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ ได้มีการนำน้ำยางสดมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆใช้กันอยู่แล้วนะครับอย่างรองเท้าผ้ากันฝน ภาชนะใส่น้ำจนมาถึงยุคหลังโคลัมบัสคือหลังปี 1492 ชาวยุโรปจึงมีการนำยางดิบไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมาย ในอดีตนะครับการแปรรูปยางพาราเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆส่วนใหญ่ก็จะแปรรูปจากวัตถุดิบตั้งต้นคือ สภาพที่เป็นยางแห้งนะครับเนื่องจากว่าประเทศผู้ทำการแปรรูปยางคือประเทศต่างๆในยุโรปและอเมริกานั้นนะครับ ไม่มีต้นยางพาราอยู่ใกล้ๆ การนำยางไปใช้งานจึงถูกแปรรูปขั้นต้นจากของเหลวคือน้ำยางให้เป็นของแข็ง คือยางแห้งไปก่อนนะครับแล้วจึงนำไปบด ผสมสารเคมีต่างๆหลังจากนั้นจึงขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ตามที่ต้องการนะครับ แต่หลังจากที่มีการผลิตน้ำยางข้นและการจัดเก็บน้ำยางข้นที่ได้มาตรฐานแล้วตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณปีคศ 1860 เป็นต้นมานะครับ ก็มีการนำน้ำยางข้นไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆแต่ก็ยังมีปริมาณการใช้ไม่มากนักนะครับ จนถึงช่วงเวลาที่เกิดการระบาดของโรคเอดส์นะครับคงจะจำกันได้ในช่วงทศวรรษที่ 1980 เป็นต้นมาการขนส่งน้ำยางข้น ซึ่งปกติแล้วน้ำยางข้นจะมีเนื้อยางอยู่ประมาณ 60% นะครับแต่ก็จะมีน้ำปนอยู่ถึง 40% เพราะนั้นการขนส่งน้ำยางข้นที่ข้ามทวีปไปยังประเทศอุตสาหกรรมที่แปรรูปมาเป็นถุงมือเป็นถุงยางอนามัยจึงเป็นค่าใช้จ่ายที่สิ้นเปลืองอย่างมหาศาลนะครับ ทางประเทศผู้ผลิต จึงทำการย้ายฐานการผลิตถุงมือทางการแพทย์และก็ถุงยางอนามัยนะครับ เริ่มแรกก็คือประเทศไต้หวัน แล้วก็ขยายมาทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับซึ่งก็ประกอบด้วย ประเทศมาเลเซียและก็ประเทศไทยนะครับ ทำให้เกิดการใช้น้ำยางข้นในปริมาณที่เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว และเกิดการพัฒนาเทคโนโลยีการแปรรูป จากน้ำยางข้นจนถึงในปัจจุบัน เราสามารถกล่าวได้ว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นพื้นที่ที่มีเทคโนโลยีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากน้ำยางข้นนะครับเหนือกว่า ภูมิภาคอื่นๆในโลกเลยนะครับ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากน้ำยางสดก็เป็นเทคนิคที่ค่อนข้างเฉพาะนะครับที่แตกต่างไปจากการใช้น้ำยางข้น แต่เราก็สามารถกระทำได้นะครับ และจะทำให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มกับผู้ผลิต เช่นเดียวกับการใช้น้ำยางข้นเช่นกันนะครับซึ่งทางธนเภตราขอยกตัวอย่าง ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เอาน้ำยางสดมาแปรรูปนะครับ อย่างเช่นนะครับก็มีสระสำหรับการกักเก็บน้ำ ทั้งแบบที่เราปูสระลงไปในอ่างดินขนาดใหญ่หรือขึ้นรูปเป็นบ่อลอยแล้วก็กักเก็บน้ำเอาไว้นะครับ หรือว่าเป็นบ่อสำหรับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเช่นเลี้ยงพวกปลาพวกกบ หรือเอามาขึ้นรูปเป็นแผ่นหลังคาหรือเป็นผนังเบาสำหรับประกอบเป็นตัวอาคารได้นะครับ ใช้น้ำยางสดทำเป็นแผ่นผ้าใบสำหรับคลุมท้ายรถคลุมสิ่งของหรือใช้ปูรองพื้นอันนี้ก็สามารถกระทำได้นะครับ หรือใช้ขึ้นรูปเป็นกระเป๋ารูปแบบต่างๆนะครับ ใช้ในการทำเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นเก้าอี้นี้ก็ได้นะครับ หรือนำมาใช้ทำเป็นกระถางสำหรับปลูกพืชหรือใช้ทำเป็นถังสำหรับใส่ขยะ ใช้ทำเป็นกระบะปลูกพืชในตัวอาคารบนดาดฟ้าหรือก็สามารถกระทำได้ ถัดมาก็สามารถใช้ทดแทนนะครับป้องบ่อคอนกรีตที่ทำการปลูกพืชประเภทพวกส้มพวกมะนาวนะครับ หรือใช้ทำเป็นแผ่นคุมดินป้องกันวัชพืชต่างๆเราสามารถเอาน้ำยางสดมาขึ้นรูปทำเป็นแผ่นรองอุปกรณ์ในครัวนะครับเพื่อลดเสียงและป้องกันพวกพื้นเคาน์เตอร์นะครับเช่น ถ้าคนที่อยู่คอนโดก็จะรู้ดีนะครับว่า เวลาที่เราใช้อุปกรณ์ครัวอย่างเช่นครกนะครับหรือว่าเขียงในการสับพวกหมูหรือไก่เนี่ยก็จะมีเสียงดังเราก็สามารถใช้น้ำยางสดนะครับมาขึ้นรูปเป็นแผ่นรองเพื่อลดเสียงกระแทกเหล่านี้ได้นะครับ หรือใช้เป็นวัสดุในงานที่ตกแต่งสวนตามบ้านได้นะครับ หลักๆต่อมาเราสามารถใช้น้ำยางสดนะครับผสมกับเวสหรือว่าของเสียจากภาคอุตสาหกรรมและก็ภาคเกษตรกรรมนะครับมาทำเป็นวัสดุต่างๆได้อย่างเช่นทำเป็นอิฐประดับผนังนะครับทำเป็นหินปูพื้นทางเดิน หรือขึ้นรูปนะครับเป็นแผ่นกระดานเทียมนะครับ หรือใช้ขึ้นรูปเป็นเสากั้นทางหรือใช้เป็นเสาที่เราสามารถร้อยสายไฟ ทำเป็นเสาประดับโคมไฟทางเดินก็ได้นะครับ สามารถทำเป็นแท่งทดแทนแท่งคอนกรีตในการกั้นวางแนวฟุตปาทหรือกั้นเป็นเกาะกลางถนนหรือสามารถเอาไปเป็นแท่งป้องกันดัก ที่จอดรถนะครับในที่จอดรถยนต์ได้ หรือนำไปใช้ ผสมกับพวกเวสต่างๆแล้วก็อาจเป็นอิฐสำหรับการก่อสร้างก็ได้นะครับซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับน้ำยางสดได้โดยตรงนะครับ จากภาพรวมที่กล่าวมาทั้งหมดก็จะเห็นว่าแนวทางในการแปรรูปยางสามารถทำได้ ทั้งในแบบที่เป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นแบบอุตสาหกรรมขนาดเล็กๆเช่นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหรือกลุ่มสหกรณ์การเกษตร ซึ่งทั้งสองแนวทางจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับยางธรรมชาติภายในประเทศอย่างแน่นอนถ้าได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐอย่างจริงจัง ทั้งสองแนวทางก็น่าจะช่วยให้ปริมาณการแปรรูปยางเป็นผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายของประเทศไทยสูงขึ้นมากกว่า 15% นะครับ สวัสดีครับ